เปิดท้ายไว้ก็ได้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
กับครกกับมือ
มื้อนี้ผมบ่าวหมอยาลูกชายหล้าอีสานครับสิพามาเบิ่ง เมนูตำสองตำครับของยายตุ้ยบ้านนานะครับมื้อนี้เพิ่นมา ตำเมนูสองตำนี้สู่กินครับ เมนูแรกก็คือเมนู ตำบักจันครับพี่น้องเคยรู้จักบักจันกันบ่ครับ หลายๆคน อายุ มากหน่อยนะครับหรืออายุเท่า กันกับบ่าวหมอยานะครับก็สิ พอสิรู้อยู่เนาะครับว่าบักจันเป็นลูกจั่งใดเนาะครับเนาะ ลักษณะของบักจันก็สิมีรสฝาดนะครับ รสฝาดๆมันๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีบักจันนะครับแล้วก็ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับคือ บักขามหรือว่าบักยมนะครับหรือว่าบักเฟืองก็ได้นะครับ แต่สำหรับมื้อนี้ครับยายตุ้ยบ้านนาครับเพิ่น ใส่บักขามนะครับเนาะ ขั้นตอนแรกครับก็ตำ นะครับตำส่วนประกอบทั้งหมดนะครับ ให้ละเอียดก่อนนะครับเนาะ ตำไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะครับ แล้วก็คนๆพลิกๆนะครับจนกว่า บักพริกบักจัน บักเขือคืน นะครับที่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับสิละเอียดนะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ มื้อนี้บ่าวหมอยามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับนั่นก็คือปลาร้าสิริพรนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับหรือว่าแป้งนัวนะครับ จากนั้นก็คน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 ให้เข้ากันนะครับตำยั่ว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 ให้เข้ากันนะครับ เบิ่งครับหน้าตาครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับน้ำลายไหลแล้วครับนี่ จากนั้นก็ซิมนะครับนะ ตามที่ ยายตุ้ยบ้านนานะครับเพิ่นซิมไปนะครับเพิ่นบอกว่ายังบ่ทันได้เปรี้ยวเท่าใดนะครับ พอดีครับยายตุ้ยบ้านนาเพิ่นเอาบักเมานะครับ นี่คือหน้าตาของบักเมานะครับ บักเมาลูกสดๆสวยๆนะครับ จัดการล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็มาหูดลงเลยครับ หูดลงไปสัก 2-3 พวงนะครับ จากนั้นก็ตำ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 ยั่ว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 นะครับ ให้มันเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ซิมนะครับ นี่ครับหน้าตา แซ่บครับพี่น้องรับรองว่าแซ่บนะครับ บ่ต้องห่วงครับ เทลงใส่จานครับ เป็นไงครับพี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหลคือยังบ่าวหมอยาบ่ครับ รสชาติแซ่บๆนะครับ ต่อไปมาเบิ่งเมนูที่ 2 ครับ เมนูที่ 2 ก็คือ ตำบักหุ่งนะครับ หรือที่คนไทยเพิ่นเอิ้นว่าส้มตำนะครับ อันดับแรกก็ใส่เครื่องก่อนนะครับ ตามสูตรของยายตุ้ยบ้านนานะครับ ใส่บักกอก ใส่บักพริกนะครับ ใส่บักเขือเทศ นะครับ แล้วก็ฝานบักนาวลงไปเลยนะครับ ตามสูตรของยายตุ้ยบ้านนานะครับ แต่ว่ายายตุ้ย เพิ่นฝานแค่เปลือกนะครับเนาะ เพราะว่าความเปรี้ยวนะครับ เอาจากมะเขือเทศกับบักกอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงรสนะครับ แซ่บนัวคู่ครัวไทยนะครับ น้ำปลาร้าสิริพรนะครับ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับ ผงชูรสอีกแล้วครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ตามคอนเซปต์ของ คนอีสานที่ฮู้จักกันดีนะครับ จากนั้นก็ตำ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 เบาๆนะครับ ระวังพริกกระเด็นเข้าตานะครับ ก็ตามด้วยวัตถุดิบหลักครับ ก็คือเส้นบักหุ่งนะครับนะ เส้นมะละกอนะครับ ที่สับเตรียมไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าตำพริกไปพริกมาครับ จนเข้ากันดีนะครับ เข้ากันดีนี่สิรู้ด้วยจั่งใดครับ สิรู้ด้วยสีนะครับ หนึ่งก็คือสี สองก็คือกลิ่นครับ กลิ่นมันจะหอมฉุนขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นก็ซิมนะครับ ตามที่ซิมแล้วยายตุ้ยบอกว่าพอดีแล้วนะครับ ก็สิ ตักใส่จานเลยนะครับนะ ครับ เทใส่พานะครับ จริงๆนี่ครกนี่หลายเด้อครับนี่ พอใส่ พาข้าวแล้วมันเลยคือจั่ง เบิ่งคือจั่งน้อยนะครับ แต่ที่จริงปริมาณหลายนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นจั่งซี้ครับ สีสันสวยงามครับ รสชาติก็แซ่บนะครับ
กินข้าวก่อน
นี่ครับ เมนูมื้อนี้ของบ่าวหมอยานะครับ กับ พ่อตาแม่ยายนะครับ เพิ่นมายามนะครับ จะมีตำสองตำแล้วก็ปลาเผานะครับ ปิ้งไก่นะครับ พร้อมกับข้าวเหนียวดำฮ้อนๆนะครับ